ลิเวอร์พูลคืนนี้ค่ะจะเจอกับฟูแล่มนะคะก็ล่าสุดการแถลงข่าวก่อนเกม
อืม ครับ
ในลีกคัพเขาจะเป็นเป๊ปลินเดอร์ส่งมาส่งมาคล็อปส่งมาคุยกับนักข่าว
อือฮึ
ก็มีข่าวดีค่ะโรเบิร์ตสันก็ซ้อมได้แล้วและน่าจะมีรายชื่ออยู่ในทีมคืนนี้ด้วย
โอ้โหเร็วมากเลยอ่ะ
นี่ ถ้าใครที่ตาม social media สโมสรเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยลุ้นมาตลอดเห็นลับโบมาซ้อมสักพักใหญ่ๆแล้ว
โอ้
แต่ว่าสภาพความฟิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอเหมือนเช็คสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่บาดเจ็บไหล่หลุดก็หายไปนานเหมือนกันนะสอง สองเดือนครึ่งเหมือนกันนะ
โอ้เหรอฮะโอ้
ประมาณนั้นนานนานลับโบหายไปใช่ไหมคะ ได้รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากแต่แถวๆนั้นอะสองเดือนอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
โอ้ แต่ว่าคนที่ไหปลาร้าหักคือซีมิคัส
ใช่แต่ซิมิการ์ดเนี่ยน่าจะยาวกว่าล็อบโบค่ะอีกสักสองนี่เดือนอะไรละมกราคมกุมภามีนาแถวแถวมีปลายปลายมีนานู่นน่ะคิดว่านะ
อืม อืม ครับ
ส่วนเทรนต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะไป fashion week ได้ แต่ยังไม่หายค่ะ ยังไม่พร้อมนะคะ ต้องรออีกสักนิดนึง แล้วก็โซบอสไลน์ด้วย ก็ยังคงไม่ฟิตนะคะ
อืม
ยังไม่พร้อมเจอแต่ก็ใกล้กลับมาละ เพราะว่าถ้าใครตามดู Inside Training ก็เห็นว่าเขาลงมาซ้อมแล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องของอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปลุ้นคู่นี้ใน เอฟ เอ Cup รอบสี่แล้วกัน ไปปลายเดือนนู่นน่ะยี่สิบแปดไม่นี่ก็ปลายเดือนแล้วเนาะยี่สิบแปดมกรา
ครับ
ว่าสองคนนี้จะฟิตทันหรือเปล่า
อืม
สี่เดือนเลยเหรอตอง มีคนบอกน้องตองบอกสี่เดือน จริงเหรอ เรารู้สึกเวลามันผ่านไป เร็วมากเลยนะถ้างั้นนะนานเหมือนกันนะ
โอ้โห เหรอ <laughs>
เอออ่ะแต่ว่าดราม่า
ถึงเหรอฮะ <laughs> ถึง
ฮะ ถึงเหรอ
สี่เดือนมันต้องตั้งแต่เดือนเก้าเลยนะคุณตองนะ
เวลาเรามันผ่านไปเราว่าประมาณสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสองนี่เดือนหนึ่งเอง
สองสองเดือนครึ่งไหม เราโป้หายไปช่วงทีมชาติอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกัน <laughs> คนทำงานบางทีลืมครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไม่เป็นไร ทีมงานกิติมศักดิ์ของเราทาง live chat ช่วยหัก เพราะน่าจำได้ว่าระโบหายไปตอนทีมชาติ
อ่าจำได้ก็ที่
เออตุตุลาปะ รอบตุลานะ
เออ
เออก็ตุลาพฤศจิกา
หรือไม่คุณตองเขาอาจจะนับว่าตุลาเป็นเดือนสิบหนึ่งเดือนเนี่ยสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งอ่า
อ่าเออประมาณนั้นอะไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันแต่ว่ายังดราม่าต่อเนื่องกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ
ครับ อืม ครับ
นี่ ล่าสุดก็เป็นไปตามคาด แพทย์แพทย์ของทีมชาติอียิปต์ไม่พอใจ บอกว่าซาร่าไม่ได้ต้องการออกจากแคมป์ทีมชาติเลยนะ แต่โดนลิเวอร์พูลบีบ
เออนี่
ให้กลับไปรักษาตัว
มันใช้ได้ที่ไหน
เออทำไมล่ะ
อืมนี่เอาไลฟ์เลยเออ
มามาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยนะคะ
คุณไหน พี อาร์ สโมสรตอบหน่อยสิ
แล้วก็ <laughs> คุณ คุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนอกจากนี้นะ ไม่พอใจด้วยที่เยอร์เกนคล็อปไปแถลงข่าวเรื่องโมเจ็บก่อน
เออนี่ไง
เออ ก็คุยกันแล้วไงว่าเดี๋ยวจะต้องแข่งอีกนัดนึงก่อน
เออ เอาเว้ยอียิปต์
อันนี้อันนี้เสียงแพทย์ทีมชาตินะ
อียิปต์ขึ้นแล้ว
เอออียิปต์ขึ้นแล้ว
เออ ยังไงต่อ
ก็ ก็เข้าใจได้นักเตะ เอาจริงๆ ระหว่างทีมชาติกับสโมสรนะคะเราก็เข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ คุณหน้าอย่าออกหน้าคุณอย่าออก
ไม่มีใครเห็นหน้าดิฉัน
เป็นกลางนิดนึงเป็นกลางนิดนึง
เออสุดท้ายแล้วสโมสรจ่ายเงินค่าเหนื่อยเนาะ
อ่ะนี่ไง
เออแล้ว
เฮ้
ถ้าคุณทำของแตก
<laughs> ยเหนื่อยไหมเอาละเอายังไงนะ
คุณเอางี้ เพื่อนคุณยืมกระเป๋าแบรนด์เนมคุณไป
อือฮึ
แล้วปรากฏว่ามันทำสายขาดงี้
โอ้โอ้โอ้
เพื่อนบอกเดี๋ยวฉันไปซ่อมให้
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงจะเข้าใจสิ่งนี้ค่ะไม่เป็นไรแกวกลับมาเดี๋ยวฉันซ่อมเอง
อ๋อ
โอเคปะเออหรือผู้ชาย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มีอะไรดีอะกันดั้มอย่างงี้
ครับผมครับผมยังไงต่อฮะ
หรืออะไรสักอย่างนึกออกปะที่แบบ
ครับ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 
ที่แบบอุตส่าห์หลบภรรยาซื้อมา
อ๋อเออ PlayStation PlayStation
แล้วภรรยา เอออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วภรรยาทำแตกแล้วบอกเดี๋ยวฉันไปส่งซ่อมให้คุณจะบอกเมียคุณทันทีว่าไม่เป็นไรจ้ะที่รักเดี๋ยวผมเอาไปซ่อมเอง
ที่มันไม่ใช่เครื่อง เออเออเออ โอ้ยไม่หรอก ข้างหลังไอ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 ปอกับพี่นัทไม่พูดอย่างนี้หรอก
<laughs> เพราะเดี๋ยวรู้ราคาหรืออะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าลิเวอร์พูลต้องอยากได้กลับมาอยู่แล้วแต่เข้าใจในมุมแพทย์อียิปต์นะเพราะเมื่อวานมีคน
อือฮึ
เอส เอ็ม เอส มาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วมองอย่างนี้แพทย์เขาไม่เก่งเหรอ
อ๋อ
ถูกไหมอันนี้เรามองในมุมเท่ากันนะถูกไหม
อืมอืม
ว่าฝั่งสโมสรก็คือ แกของแพงแกกลับมาเหอะเดี๋ยวฉันซ่อมเอง
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรนึกออกไหมแต่ว่าในมุมของแพทย์อียิปต์ก็จะแบบว่าอ้าวแล้วผมก็หมอนะครับ
ครับ พยายามทำหน้าที่เป็นตำรวจอยู่
ผม
สืบสวนนิดนึง
ผมก็หมอนะครับทำไมอยู่รักษาที่นี่ไม่ได้จะได้อยู่เชียร์เพื่อนด้วยก็มองสองมุมก็ไม่มีใครผิด
ครับ สุดยอด
แต่ถ้าเป็นเราอ่ะ
อ่ะ
กระเป๋าเราสายขาดเราก็จะบอกว่าเธอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เลยจะปรบมือกับความเป็นกลาง
เอากลับมาเถอะ
พอแต่ว่าเรา
<laughs> ถูกไหมคะ
คุณเอาไมค์
เออ
แอล เอฟ ซี ไปถือเลยไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
คุณทำหน้าที่เป็น พี อาร์ หรือเปล่าครับเนี่ย
ดิฉันจะต้องบอกเลยว่าเอากระเป๋าดิฉัน
โทษทีครับลิเวอร์พูลจ่ายตังค์คุณป่ะครับเอาตรงเลยฮะ
ไม่จ่ายฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเราพูดในสองมุม
แล้ว
ให้คุณผู้ชมเห็นถูกไหมคะเออคุณ
แหม โอ้
คุณคุณว่าบอกคุณปั๊บถึงก็ต้องลุกขึ้นมายืนฟัง
นี่ ผมชอบผมชอบมีคนเขาบอกคุณนี่นาเขาเข้าข้างลิเวอร์พูลนู่นนี่นั่น
แต่เราเข้าใจแพทย์สโมสร
วันก่อนเขาบอก เขาชอบเจอหลาดมากเลยผมก็เลยเนี่ยพยายามที่จะขุดตัวตนไงบางทีคนเราอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจว่ายิ่งผู้หญิงเขาเก็บกดเก่งไงเขาเก็บสะกดไว้ข้างในบางทีเราไม่รู้ว่าเออตัวตนเนี่ยเขาร้ายแค่ไหน
ไม่มี เออ แต่เราไม่แรง
นึกออกปะเราพยายามจะขุดเข้ามา
แต่เรา แต่เราเข้าใจหมอความเป็นหมอเขาก็ต้องรู้สึกว่าเหมือนเวลาเราไปหาหมออะแล้ว
อ่ะยังไงต่ออ่ะ เออ
เวลานึกออกใช่ป่ะ
ฉันไม่เก่งเหรอเออ
เออเอ๊ะทำไมหรือเปล่านะลึกๆในใจ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็เลือกหมอนั้นนะ
อะไรนะ ก็ก็ โมอาจจะอยากเลือกแต่ไม่อยากพูดก็ได้ก็ให้เอเจนต์เป็นคนพูดจบข่าว
อียิปต์ไม่มีหัวใจเหรอ
เอออ่าอ่าพัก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 เดี๋ยวไปเถียงกันต่อใน
แม่
live chat ช่วงหน้ามีทูเคิลมาอีกแล้ว
ครับ